รุ่นใหม่ล่าสุดของ YOUXIAN ครับมอเตอร์ใหญ่แกนหัวเกียร์เท่ากับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันแบบนี้เลยครับผม มอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านแรงๆกันเลยครับผม ถ้าโจทย์ของท่านคือต้องการเครื่องตัดหญ้า แรงๆ แล้วค่าน้ำมันศูนย์บาท ไม่มีเสียง ของเครื่องยนต์ไม่มีกลิ่นควันไอเสียรบกวน สุขภาพตัวเรารบกวนเพื่อนบงเพื่อนบ้าน เราพิจารณาตัวนี้ครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ YOUXIAN เขาเพิ่งทำออกมาเลยนะนี่ผมไม่ตัดต่อเลยนะผมอยากให้เห็นพละกำลังของเขาครับนี่ มอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านแรงๆกันแบบนี้เลยครับนี่หญ้ากอหนาๆนี่กอหนาๆแข็งๆกุ้มใหญ่ๆกันแบบนี้เลยฮะ เห็นไหม แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง นี่ครับผมโอ้โห จบแล้ว จบแล้วทีเนี้ย ไม่ต้องรบกวนเพื่อนบ้านแล้วผมอะ <laughs> ตัวด้ามเขาออกแบบตามหลักสรีระของมือมนุษย์ครับผมเวลาที่กดใช้งานก็จะมีตัวเลขเป็นดิจิตอลบอกให้เรารู้ด้วยนะครับมี safety switch ตรงนี้ครับถ้าไม่กดก็จะกดไกลไม่ได้นะผมต้องกดตรงนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัดหญ้าเองหรือเพื่อนบ้านนะครับเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบกลิ่นควันของไอเสียหรือเสียงเครื่องยนต์ที่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับเขาอาจจะไม่ชอบแบบนั้นก็ได้ใครจะไม่รู้นะครับนี่ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไร้สายเขาก็ออกมาเพื่อตอบโจทย์แบบนี้แหละฮะนี่